เปียกคักดอกนี่
เอ้ยคุณยายคิดถึงคุณยายสำลีครับบางนาพุทธนะ ยินดีไม่แห้งครับ เราปลูกผักเรามีภารกิจเราไล่หลายบางนาเราก็คือเก่าอยู่คิดฮอดเราก็เลยมาหาเพิ่นสุดยอดครับเดี๋ยวไปชมกันครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพ วันนี้มาชมมืออาชีพคุณยายสำลี ยายสวัสดีไหมใช่สวัสดีจ้าสวัสดีครับยินดีไม่แห้งมายาย
อ่ะหวัดดีจ้า ฮะ
ยินดีไม่แห้ง
เออกะอยู่ดีมีแห้งอยู่
เออ
ใช่แน่อยู่
ยาก เวียกหลาย
เวียกหลายช่วงนี่
เพิ่นหันแปลงไม้แปลงเพิ่นก็งามงามบางแน่พุ่นน่ะโอ้ยเสี้ยนผักบุ้งเด้อนี่
อันบ่ได้อันนี้
ปีนี้ยายปลูกผักหยังแน่
เอาไอ้อันก็เก่าเดิมๆนั่นละ
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
เออ
ซี่หอมผักซี่ลาผักกาด
เออ
คันบ่ปลูกกับลูกค้าก็ถามหา
นั่นเออลูกค้าก็ถามหา
มาสามเดือนว่างหันบ่ได้ปลูกโอ้ยเขาถามหาแซวแซว
เออเออ เออยายสำลีคือบ่ปลูกผักติ
เออทุกไส
เป็นหยังล่ะคือบ่ปลูก
โอ้ยมันฝนเลงเอาบ่ได้ว่างนะหัน
<laughs> เออ
ได้ทิมตังว่าสองร่องเบิ่งมันติดเป็นจังใดหั่นนะ
ผักบุ้งนี่
อ่า
อืม
เขาว่าถ้าเห็นนะเขาเอาไปลงตลาดบ้านมันคักคือกันนี่แหละกับอันพันในแดง
เออเออเออ
ว่าคักอยู่
เออใหญ่แล้วคือเก่าเด้อนี่ว่าโอ้ยคนมักปลูกผักบ่ปลูกผักนี่ลองเบิ่งโลดคิดฮอดผัก
วาย
ช่วงเบิ่งหนึงเป็นจั่งใด
จะเจ็บขาเจ็บแข้งบ่ได้มาออกกำลังกาย
เออ
จะปวดขาปวดหัวปวดท้องนี่เบิด
เออ
โอ้ย
คันบ่ได้ปลูกผักนี่ติ
สู้กูบ่อยู่ดอกว่าซั่น
<laughs>
กับลูกค้าก็ถามหาหลายหลาย
เออเออ
ก็สิเฮ็ดนี่ว่าแต่ของพอเฮ็ดได้ละเฮ็ดน่ะนะ
เออ เออเออก็นี่ล่ะติผักใหญ่ผักหอม
เออ
หอมอันหอมไทยหอมลาวมีเบิด
เออเดิมๆนี่ละ
เออเลยกันเลยกัน
แต่ว่าคนมันชอบกินจังซี่นะ
เออ
อีสานของเฮาน่ะนะ
อีสานเฮาก็ปลูกผักกันนี่แหละนะยายนะ
เออ
หืม ยายก็สายยางเครื่องปั้นน้ำมาจากน้ำบ่อน้ำเจ้าของ
เออก็อยู่ในบ่อนี่แหละ
อ่าปั้นขึ้นมาไฟก็มาถึงหน้า
หอด
มันก็ดีบัดนี้แล้วนะยายนะ
หอดแล้ว
ผักอันอีเสริมยายบ่ได้ปลูกบ่อีเสริม
บ่ทันแล้วลงเดียนค่ายากน้ำข้นป่วยยังไง
บ่ หอมอัน อีตู้ก็พูดฟังพูดเนาะอีตู้ปลูกยากบ่ปีนี้
เออฮัตแต่ดามาปลูกนั่น
บ่
แต่มาปลูกมันยาก
เออปลูก
คันบ่ยากนี่เต็มเพียแล้วนี่
เอ้ย ยายหันแปลงงามๆปีนี้เออ
เบิ่งได้ละนะอันอันอันนั้นมันนั่น
งามๆยายเอาฟังนี่ยายปลูกหยังซะนี่
อะข้าวโพดอันนั้น
ปอดปลูกข้าวโพดบ่นะพุ่นพี่น้อง
เออข้าวโพดก็กำลังขึ้น
อื มยกแปลงปลูกข้าวโพด
อืม
เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวกับอันละกับลูกเอากับหลานบ่เหรอ
กับ ผู้นี่ละผู้พวกเคยเฮ็ดนี่ละ
ผู้อันเพิ่นมา ผู้เคยเฮ็ดเนี่ยที่
อืม
นี่นะผักบุ้งยายผักบุ้งอันถุงจักถุงยายได้สองแปลงนี่
ถุงเดียว
โลนึงเห็นบ่
โลหนึ่งอันอันอันนี้ก็โลหนึ่งนี่กำลังขึ้นนี่
โลนึงอันนี้
เออสองแปลงนี่โลหนึ่งสองแปลงนี่ก็โลหนึ่งฮัตตะลงสองโลหนึ่ง
โอ้ โลละเท่าไหร่
โลละร้อยแปดสิบอันนี้
โลละร้อยแปดสิบ
ที่มาแล้วเดียวนี่
มันเป็นยังไง
มันขาดตลาดทั้งเมืองจีนพุ่น
อ๋อมันขายดีบ่
เขามาจากประเทศจีนผลิตบ่ทัน เขาก็ฝนตกค่ำคือกันบางนึงหัน
อ๋อ มันกับช่วงนี้คนเขาเอาหลายย่ายบัก
อืม
นั่นน่ะสั่งออนไลน์เอาเออ
สั่งออนไลน์บ่คักคือก็เอามา
บ่
ออนไลน์มันจักว่าเป็นจังไดมันเอามาบ่เต็มเป้าหมายของเฮานะ
บ่มันบ่กล้าใจ
บ่บ่คักใจคือเฮา
อันนี้เห็นกับมือซื้อ ดึงขึ้นมาก็ซื้อรถจังซี่บ่ยาย
เออ
เอ้ยผักแพรวยาย
ร้านค้าเขาก็เอามากะแพงกว่าตลาดเฮาก็ห้าบาทก็เอา
เออ เออ
เป็นหยังจังเอาเพราะว่า มันสิได้ได้ดีกว่ากัน
อืมครับ
อันเอาเอาออนไลน์นั่น คือสั่งของเที่ยวสั่งของออนไลน์บ่ได้ตามเป้าหมายนะ
บ่ <laughs> ยายบ่เห็นดิเออ
เออ
ก็มีสั่งอยู่เด้อพี่น้องก็ผู้ใดอยากสั่ง
เออ
<laughs> สั่งได้อยู่
มันก็จังว่ามันเป็นจังซี่ละ
ความสะดวกคือว่าแหละ
ดวกอยู่นั่งดวกก็สั่งเขาก็
เออ เออ
สั่งให้มันเช้าก็ได้ยามมื้อแลงก็ก็ดวกอยู่แต่ว่ามันบ่คือเป้าหมาย
เออเออ มันบ่มันบ่ได้จับบ่ได้ใบ
เออเฮาบ่ได้เลือก
เออบ่ได้เลือกย่ามักเลือก
ว่าโลดแต่ แต่ก็เอาแบบใดมาให้เฮาอะนะ
เออเออเออ
อืม
ผักบุ้งสองแปลงนี่ยายยายซื้อมาร้อยแปดสิบยายช่วงนี้ราคาดีขายได้รับอะไรช่วงนี้โลเท่าไหร่บักผักบุ้งเฮา
ห้วยคันเบ้าพื้นนั่น คือเดียวนี่นะคะมันได้โลละสี่สิบคือวังหนึ่งหันนั่น
เอ้า
ห้วยมันก็ได้พันเลยไปแล้วสองแปลงนี่
ว้า ขายเป็นได้นี่ตีสองแปลงนี่ตี
อืม อืม
จักมือยายเก็บช่วงหน้าหนาวนี่
ห้วย
ขันหนาวจักหน่อยนี่
คันแม่นมันได้ลุกไว้อันคันมันมันพ่อลุกหน่อยตี
อ่า
แปลงละสองมือเท่านั้นนี่
แปลงละสองมือ
แปลงละสองเสากับเบิดเนี่ย
บ่ขันสองประมาณสิบยี่สิบมือว่ายายปลูก
อืม เออนี่ละนี่ละช่วงนี่ละ
อ่ายี่สิบมือยายขาย
ช่วงนี้ละมันอันนี้
ติดภารกิจเพิ่งลูกยากน้ำเอาขึ้นได้ติดอหย่างอยู่แขนนั่นยายนั่น
อ๋อ หมากัดกันยังมา
ว้ายโอ้ย
อันไปเบิ่งคนโซ่นั่นล่ะโอ้ยมันคำละเมื่อกันเด้อว่าสัน
บ่ได้ฉีดยาป่ะปะนี่
เออละพอดีละ
ยายฉีดยาอยู่บ่
พอดีละลูกขึ้นมือละสลุดไปถือขามัน
เออมันก็ซับเอาเลยดิ
จบโลดหมากับหมาเฮี้ยนใกล้ๆกันนั่นล่ะ
ว้าย เอา มากัด
อันแต่มันเป็นแม่มันนั่นสงสัยมันหงุดหงิดคือมือนั่น มัน
โอ้ย
ถ้ามันหิวเข่ากับบ่จักเพราะบ่น่านเกียมันหลด
เออมัน มันเฟื่อจะแขนนั่น
ว้ายใครอยู่มันบ่สวบข้อข่อยกันยังมา
เออเออโอ้ย
ห้วยได้หาหกเจ็ดมือแล้วเด้อไป
เอาบัดนี้มีแต่โศกสมานบัดนี้เออ
ฉีดยา เบิดแปดเข็มมาได้เนี่ย
บ่ฉีด
เออ
เอาฉีดก็ฉีดแบบใส่เสื้อบืนบ่
บ่บ่ได้ฉีดแต่ถ้าบือเดียวนี่
เออเดี๋ยวนี้เขาบ่ฉีดแล้วแต่สมัยตะกี้ย่านเด้อ
เอ้ย ตะกี้บ่ว่าแล้ว
เออ
สะเบือเดียวนี่เขาเขาเปลี่ยนฉีดอันนี้
เอออยู่เขียนอืม
เพราะว่าเขาเห็นสะเบือคนเปื่อยหลายคนนะ
เออ
เขาบ่ฉีดเดียนเขาฉีดใส่แขนนี่
พูดนะ
เมื่อวานก็ฉีดสองเข็ม
อ่า
เมื่อวันที่สามสิบนี่ก็ไปอีกสามสิบเดือนหน้าก็ไปอีกอันนี้
อืม อืม อุ้ยข้าวโพดใหญ่
กำลังขึ้น
ข้าวโพดข้าวโพดอีหยังใหญ่ที่ปลูกนั่น
ข้าวเหนียว
โอ้ยข้าวเหนียวไปขายคักแล้ว ข้าวโพดข้าวเหนียวนะในเวลาให้น้ำยายปั่นขึ้นมาบ่
เออ ห่วยบ่ได้อึดตะเคียได้น้ำ
เออ
ฮอดตลอดแรง
อืม เวลาการปลูกบักผักบุ้งยายเริ่มต้นปลูกยายตากแดดจังซี่ก่อนแม่นบ่
จังสิแล้วปั้นแล้วก็เตรียมแปลงไว้จังสิไว้โลด
เอ อ ปั้นแปลง
อ่า
ปั้นแปลงแล้วก็ท่อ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 ขึ้นมาเอาเอาแกบมาคุ้ม
เออ
หว่านก่อนบ่คือจังเอาแกบมาคุ้ม
ขีดได้นี่ขีดเป็นทางได้นี่
ขีดเป็นเส้นละหยอดหยอดหยอดไล่หยอด
เออไล่หยอดไป
หยอดไล่เม็ดบ่หรือจังได
หยอดเม็ดมันจังสิแล้วไม่ใช่ก็ขีดนี่มันเป็นข้องเป็นข้องมันขึ้นเป็นข้องอันนี้
ห่างกันหลายปานใดสิบเส้นบ่
ทำบ่ถึงสิบเส้นนะ
ห้าเส้นนี่บ่
สิบ้างนี่ละ
ไอ้อ๋อขีดขีดเป็นร่องแล้วก็เขาก็โรยโรยเป็นร่อง
เออโรยแล้วก็บานเขาก็โถม
อ่าสองแปลงนี่ให้มันได้กิโลนึง
มันได้ซ้ำนี่อยู่แล้ว
อ่าประมาณนี้เซียนมืออาชีพครับปลูกมาหลายปีมาหายายทุกทุกปีครับ
อืม
ประมาณสามสี่เดือนเพิ่นสิมาเทื่อนึงช่วงปีนี้อยากพักบ่ได้มาหาเพิ่นโดนก็เลยไปหายายสำลีกันนะกินฮอดยายสำลีเพิ่นก็ปลูกคือเก่าผักบุ้งเซียนผักบุ้ง เพิ่นก็ปลูกหันนี่แหละเราก็คือเก่าแล้วแหละเพิ่นขยันบ่ได้ปลูกเมื่อใดก็คิดฮอดแปลงผักโลดละว่า
อืม
เออแฟนคลับเราหลายเด้อพี่น้อง <laughs> วันนี้ราคาผักปีนี้เป็นจังไดยายตามความคิดยายที่เขาเจ้ามารับน้ำยาย
อันเดียวนี่สามโลร้อยเดือนมันลงเนาะ มันหนึ่งหันโลละห้าสิบบาท
ฮะ อันผักบุ้งนี่บ่
เออ
ไม่มันก็ได้หลายตัวสั่น
อันหนึ่งหันโลละห้าสิบบาทช่วงฝนแห้งๆน่ะมันเฮ็ดบ่ได้นั่น
เออ
ห้าสิบบาทแล้วนี่ในตลาดไม่ใช่บ่ได้ มีหอดผักขายช่วงโอ้เสียดายว่าซั่นนะ
เออ
เพราะว่ามันมันเฮ็ดบ่ได้
ถ้าบ่เฮ็ดนี่ก็บ่ได้
อันนั้นอยู่บ้านว่าแต่ก็แต่ว่า
ลูก
บ่มีหมู่คุยบ่มีหมู่หยังเฮามาหน้าสิเฮ็ดก็ก็แก่ข้าวเดียวมันค่ำอ่ะนะ
เออลูกหลานเขาบ่ได้อยากเฮ็ดเหรอติ
โอ้ยบ่บ่ได้อยากเฮ็ดดอกว่าเฒ่าแล้ว
เออ เออ
เขาก็บ่อยากเฮ็ดดอกแต่ว่ายายนี่
อะไรยายติ เออ
ฝืนธรรมชาติมาเฮ็ดซื่อๆ
<laughs> เห็นธรรมชาติเห็นยาย
อืม
บ่เฮ็ดก็ใจบ่นอนก็บ่หลับ
มันมัน มันแบบที่ว่าเฮา
อ่า
เฮ็ดได้ไปได้มาได้อยู่น่ะ
ครับ ก็พอ
ก็
พอเฮ็ดอยู่เพิ่นสิ
เออก็พอเฮ็ดอยู่หั่นน่ะมัน
เออเออ
มันแบบที่ว่าเฮาบ่ได้หิวหดคือแต่เก่าหั่นน่ะ
เออเออ
โอ้ยก็ตั้งแต่เฮ็ดที่แรกแต่กี้นั่น
เออ
ก็ตัก น้ำสาแล้วมาหิวมาหด
เอ
มันไกลบาดนี่เมื่อย
อ เออ เมื่อย
ห่วย
เออ
เขาเอาไฟมาหอดน่ะกูสิเอาใบเฮ็ดหนังมา
เออ
ซื้อใดมาใดขึ้นใส่ท่อนตัว
เออ
อย่าของก็น่าว่าเสียมัน
เออเออเออ
เสียเสียเดียวนั้นยังสิดีก็เสียหลายเสียนะวะ
ครับ ก็จังซี่แหล้วนะยายนะ
เออ
ยายรดน้ำนี่ หดน้ำผักบุ้งนี่หดจักเทื่อมือหนึ่ง
โอ้ยหัวเศร้าเดียวเท่าไหร่หัวน้ำมันเศร้ากันแล้ว
เอายามมื้อเช้าแล้วก็ยาเลยติ
อืมมือไม่อีกก็จังมาหดอีก
เออเออเออ
บ่ได้หดเศร้าหดแรก
คันมือได้บ่หดนี่โอ้ยผักบุ้งข่อยสิเหี่ยวเลยนี่ติ
<laughs>
มีอยู่บ่เว้นมือ
อันบ่เว้นจักมือ
เออ
คันเพราะว่า คันเว้นมันก็ แบบที่ว่าย่านมัน
เออ
ย่านมันฉิง
เออเออเออมันสิมันสิแคะไปมันบ่
มันสิเป็นแค่ไป
ผักบุ้งเรางามงามเปรียบเปรียบเทียบสายพันธุ์ที่ยายเคยซื้อมากับเที่ยวนี้นี่เป็นจังได
ห่วยกะหาแต่หาแต่ลงเบิ่งนี่กะ มามันคักคือกันอยู่กับตกกวนนั่น
เออตัวก้อนนั่นโลละสองร้อย
อืมโลละสองร้อยเศร้าพุ่นเด้
เออบัดนี้ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบอันเขามาเฮ็ดหลายคนละจะมามาลองเบิ่งกันหน้าปะ
ไว้มันก็สิงามคือกันนั่นล่ะสายพันธุ์เขาคัดอยู่แล้ว
แต่ว่าต้นมันอยู่ในหูบมันก็คือกันอยู่ได้ล่ะ
เออมันก็งามอยู่ติ
ในหูบช่องช่องในมันนั่น
พื้นที่
คล้ายๆคือกันอยู่
พื้นที่ยายสิมีปลูกผักกาดซอยผักซี่ลาวที่ไทย ผักคำป้อม ผักบุ้งผักอีตู ผักแพรวเออได้การอยู่ตัวยายแล้วก็ปลูก อยู่ดีไม่แห้งแล้วยายเพราะว่าเฮาก็ทำหน้าที่การตลาดยายไปขายจังไดยาย
ขายกับส่งเขาโลดไม่ได้ไปนั่งขาย
เขาจะมารับเอาบ่
เออ
โอ้เขาจะจะมาหายายเลยเออเพิ่นคักแล้วเพิ่นเพิ่น
บ่ที่ที่เขาสั่งอ่ะนะพวกตลาดคลองถม ก็เก็บเก็บเก็บแล้วก็ไปส่งเขาบ่ค่อยได้ไปนั่งขายดอก
อ่า ช่วงระยะเวลานี่ผักบุ้งราคาอะไรปานใดยายโลละสามโลร้อยบ่
มันลงละเดียวเนี่ยเศร้าห้าบาทนึงเดียวนี่
เจ้าหาหน้าหนาวมันจะลงจักหน่อยหน้าหนาวกับหน้าหน้า
บ่ เพราะว่ามันคนเฮ็ดได้นะ
ครับครับ
คนเฮ็ดได้ช่วงนี่มันเลยถือเนี่ยจักหน่อยเดียวนี่
เออเออ เอ
ถือกว่าบางหนึ่งหันอยู่
อ
กับมันสิยั่งอยู่ว่างเศร้าหากับเศร้านี่ล่ะ
ก็ได้ย้อนอยู่เนาะยายเนาะ
อืมแต่พอรุ่นอยู่กับมันอยู่ว่างนี่
แสดงว่ายายหัวจะเริ่มปลูกได้นี่แม่นบ่
เอาหัดแต่ปลูกว่าท่านได้พอเศร้ามือนี่
โอ้เพิ่นก็มากินฮอดผัก
ก็ เขาหัดแต่แล้วเนาะ
เออ
เกี่ยวเขาหัดแต่แล้ว
เกี่ยวเขาแล้วเพิ่นก็ใส่ผักกันข้าวโพดข้าวเหนียวเลย ข้าวเหนียวก็ไปขายให้ลูกหลานไปไปขายตลาดขายหยังไปบ่
เออต้มขายตลาดเฮานี่ล่ะ
เออได้การได้การอืม เบิ่งผักเพิ่นนะครับงามคักเด้ ปุ๋ยยายใส่ปุ๋ยจังไดยายเวลาใส่ปุ๋ยผักกัน
เคมิลาเฮา
เอาเวลาเขาใส่ปุ๋ยเขาใส่จังได
ห้วยหดหัวอันว่านโลดแล้ว
หว่านใส่เลยบ่
ว่านใส่ละเฮาก็หดน้ำเปียกๆโลด
ช่วงใดที่เขาสิใส่บัดนี้
อันอีกจัก ห้าหกมื้อเนี่ยแม่ใหญ่ก็ใส่แล้วบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเลยนี่
บ่อันนี้ได้จักมื้อเลยนี่
ฮัด
เขียวๆนี่
บ่ถึงสิบห้ามื้อนะ
บ่ถึงสิบ สิบมื้อเนี่ยมั้งเนาะ
อืมสิว่าสิบสามมื้อสิบสี่สิบสี่มื้อละบ่
บัดนี้ยายก็ จัก
บ่ถึงสิบห้าดอก
จักมื้อก็ใส่ปุ๋ยน่ะ
บาสิ อีกจักสี่ห้ามื้อก็สิใส่ละใส่บาทนี่ก็คือ
ใส่ปุ๋ย หว่านหว่านหลายบ่คันคันแปลงนี่สองแปลงนี่
สองแปลงนี่เบิดสองโล
โอ้ใส่หลายปานนั้นบ่
แปลงละโลละเพราะว่าเฮาใส่เทียเดียวได้บาทนี่
อ๋อใส่เสียเดียว
ใส่เทียเดียวคือคือจบเพราะได้ลกโลดบาทนี่
อื ม โอ้ยายใช้ชีวิตนำปลูกผักปลูกมีปลูกผักบุ้งมีความสุขกับการปลูกมีได้เงินการตลาดก็มีผู้ไปรับส่งการปลูกผักนี่ก็ถ้าบ่มีตลาดก็อยู่บ่ได้เด้อยายเนาะก็สิปลูกในดอกซื่อๆดีเนาะ
เออ มันไข่แน่มันมีตลาดคลองถมมัน
เออ
ศุกร์มันอังคารมันอาทิตย์
อืมอืม
มันพุธ
เออ เอาก็ปลูกหมุนเวียนไปอืมการยกแปลงยายก็ ตากแดดซะก่อนพอตากแดดแล้วก็ลงแปลงหว่านสองแปลงนี่ก็จะได้อยู่
เนี่ย
โลนึงแหมยายได้พันกว่าบาทอยู่ครับนี่ครับ การให้ปุ๋ยก็อีกประมาณสิบยี่สิบมื้อไปใส่ปุ๋ยสูตรเสมอลงไป แปลงนึงก็ดีโลนึงเออยายว่าจังซั่นเออเข้าท่าเว้ย
อืม
<laughs> การลงทุน ลงทุนความ เหนื่อยของเฮาเนี่ยเนาะยายเนาะ
อืม
การซื้อเม็ดผักก็บ่ปานใดดอกอืมแต่พอซื้อ อยู่ดีมีแห้งเนี่ยยายเราก็เฮ็ดมามาทุกปีครับมาหายายยายสำลีเพิ่น มีความสุขยายแล้วก็คือเก่ายังคือเก่าอยู่ยายยังงามคือเก่าอยู่
โอ้ย
<laughs>
นับมือมันเฒ่าไปแล้วล่ะนี่
เออลูกหลานเพิ่นอยากให้เศร้าแล้วเพิ่นบ่เศร้า โอ้เล่นน้ำย่างอยู่นี่ล่ะที่ยายอืม
อืม
ก๊อกๆอยู่นี่ที่ปลูกผัก หน้าหนาวหน้าฝนคันฝนเร่งๆก็เสียใจด้วยแล้วยายเนาะ
เออมันเสือด
เออมันสิจื้นผักบุ้งก็บ่ได้แต่ว่าคันหน้าหน้าหนาวผักบุ้งก็สิเกิดช้าเด้แม่นบ่ยายแม่นบ่
บ่ค่อยขึ้น เร็วเดียวนี่
ฮะ
มันขึ้นเร็วถ้ากระแดดแน่ฮ้อนแน่จังซี่ขึ้นเร็วอยู่
บ่คันคันหนาวจัดๆนี่
ขนาดจะจัดนี่จังแล้วล่ะ
จังเข้าไปจังเข้าไปติ
อืมบ่ค่อยขึ้น
เนี่ยอืมประมาณเดือนหนึงพุ่นเด้เนาะยังสิได้เก็บผลผลิตกันสังเกตเบิ่งว่าทุกปีว่า แต่ว่าอันนี้ยี่สิบห้ามื้อนี่ก็
คันมันได้ซ้ำนี่นะติ
เออ
ประมาณอีกสิบมื้อนี่ยายยายสิได้ได้เก็บนี่ผักบุ้งนี่
ได้เก็บเลยมันบ่อืมอืมอืม
อืม ประมาณอีกสิบกว่ามื้อนี่ยายก็ได้เก็บแล้วนี่
ครับครับ พุ่นน่ะเพิ่นก็หาเกียกไปนำหมู่นี่ล่ะอือสายยางก็ได้ ผักบุ้งผักอันนี้ก็งามคักแต่
เออ
พุ่นน่ะ โอ้ยเม็ดพันธุ์ขายแพงแพงอยู่บ่ยายอันข้าวโพดนี่ยาย
ห่วยว่ามัน ห่วยอันละพันพุ่นเด้
บ่
เออ อันพักอันข้าวโพดนั่น
ข้าวโพดแพงปานนั้นบ่
โลละพันกับโลละแปดร้อย
เอ้ามันแพงปานนั้นบ่ข้าวโพดข้าวเหนียวน่ะ
เออป่านนั่นแหละมันคน มันแพงยังว่าอันผลิอันผลผลิตของมันนี่จักมันเป็นแม่นอะไรปีนี้แห้งแพง
เออเออ โอ
ปีนี้แห้ง้แพงก็ปีกายนี่
บ่
เออ
ผมว่ามันโลละสามร้อยสี่ร้อยนี่
บายบ่ได้มีเด้อ
บ่
เขาปลูกเขาลงทุนหลายแท้เด้นี่
ไม่ คันโลนึงได้เฮ็ดได้เบิดนี่บ่
อยู่ในนี่เบิด เท่าใดเนาะ
เบิดจักโล
บ่แม่นเบิด สี่ห้าโลพุ่นตัว
บาทโตปานนั้นบ่สี่ห้าพันบ่ลงทุนน่ะ
อืม วายพุ่นแล้ว
ไม่บัดเฮาขายได้หลายปานใดบัดนี้
ห้วยคันรวมแล้วขายเบิดเบิดนี่มันก็ได้ ห้าหมื่นหกหมื่นพุ่นแหล้ว
ว้าวมันก็พอลงทุนแล้วฉันแล้ว
ห้าหมื่นหกหมื่นเงินพุ่นแหล้ว
บ่ปานนั้นบ่ยาย
เออมันแพงเด้ในมันโลละพันเด้
โอ้สภาพตะวันเขาก็ได้ผลผลิตดีอ๋อ
เออ มันไข่
เออเออเออ
บัตรบัตรขายรวมแล้วเก็บมันไว้แล้วมันก็ได้เป็น
เออเอายายยายยายมองมองผักบุ้งงามๆเนี่ยผมสิพ่อแล้วบ่กวนยายแล้ว
ได้อยู่ อืม
ยายสิเข้าบ้านบ่
เข้าบ้านแล้ว
เออเอาย้ำอีกทอดอีกก็พวกสั่งแท้บัดนี้มันแดดเออให้มันเออมันเถียงดึกๆเออได้การได้การ
อืม
นี่แหละยายเราก็อยู่ดีมีแห้งเดี๋ยวเดี๋ยวผมยับไปกันอ่ายายเอาขอบคุณหลายๆฝากถึงเกษตรกรผู้เขาเจ้า
ใช่ไหม จ้าฝากถึงเกษตรกรเด้อผู้ที่เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนคือยายเนี่ย
เออ เออ
เฮ็ดไปจังสิละ
เออเออ
ภาษาบ้านนอกบ้านหน้าเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ
เออ เออ
พอได้อยากได้กินแล้วก็พอใจ อันคือยายเฮ็ดเนี่ย
เออ เออ
ว่ามันมีความสุขอยู่นั่นแหล้ว <laughs> เฮ็ดน้ำผักน้ำยาเนี่ย
เออมีความสุขนะยายเนาะ
ขอแต่ว่าอยู่ดีไม่แห้ง
เออ เออเยี่ยมยอด
มันบ่ได้อันนี่บ่ได้ทรมานปานใดหั่นน่ะ
พอได้อยู่ได้ใช้
เออพอได้ใส่ได้ซอยแต่ละอันละอันนั้น
หากบ่ได้เฮ็ดนี่ก็ใจสิขาดไปแล้วที่ยาย
เออก็พอก็พออยู่อยู่หั่นน่ะ
เออ
คันมาเฮ็ดได้สิก็
เออ
ดีใจแล้วก็ม่วนก็สดชื่นในร่างกายของเฮาอะมาเฮ็ดจังซี่
เยี่ยมยอดปลูกผักมีความสุขอ่ะยายขอบคุณหลายๆขอบคุณครับยินดีมีแห้งนะยายเด้อคุณยายสำลีบ้านยังก็ยายนี่บ้านเฮานี่
อ่า จ้าขอบคุณค่ะจ้า บ้านพังแดง
สุดยอดครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ
อืม อืม